100ทองฟรี แตกแล้วหยุดเลยครับ 1 2 3 1 2 3 ไปครับ มาพลุสี ฟึบ อู้ CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีวันจันทร์ครับทุกคน มาแล้ว Epic Italian League Midfielder เปิดกันไปบ้างหรือยัง หมดกันไปกี่ทอง มาเม้นมาคุยมาบอกกันหน่อยครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดแพ็คนี้ เรามีนัดกันเปิดแพ็คนี้ เป้าหมายของผมคือ ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ตัวแรกโรเบโตบักโจครับ โรเบโตบัสโจ ตัวนี้ตันอยู่ที่ 102 นะ โอ้โห สวยมากครับ แล้วเห็นค่าพลังการครองบอลไหมทุกคน ค่าพลังการครองบอล 101 เป้าหมายของผมคือตัวนี้ครับแฟรงค์ไลกาดตัวนี้มาใน playstyle Anchorman นะ Anchorman ครับ แต่เป็นร่างแรกที่เป็น Anchorman ใน eFootball 2024 ครับ เมื่อก่อนร่างก่อนน่าจะเป็น Destroyer แล้วก็เปลี่ยนภาคมาจาก PES มาเป็น eFootball นี่น่าจะเปลี่ยนมาเป็น Orchestrator ครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็น Destroyer ใช่ไหมมัสซิโม อัมโบชินีครับ ตันอยู่ที่ 100 ตัวนี้ก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คนหนึ่งที่เป็นเล่นกองกลางได้นะ แต่คิดว่าน่าจะเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้แหละ แต่ตำแหน่งหลักของเขาก็คือ CMF ครับทุกคน วันนี้มาเปิดของฟรี <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มาเปิดแพ็คโดยใช้ทองฟรีครับ แต่ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เป้าหมายของผมคือแฟรงค์ไลกาดครับ มาก่อนอื่นพาทุกคนไปรับทองฟรีก่อน ใครเปิดทองฟรีแล้วได้บ้าง เปิดทองฟรีแล้ว100ทองได้ตัวที่ต้องการเลยแล้วหยุดเลย บอกกันหน่อย คลิปนี้ผมต้องการแค่แฟรงค์ไลกาดตัวเดียว แพ็คนี้นะ ตัวเดียวเท่านั้นที่ต้องการครับ มาดูว่าทองฟรีของผมจะสะสมได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ login 50 ทองไปแล้ว แล้วก็ 50 ทองก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเคลียร์ Objective นะครับ รวมกัน 100 ละ มา นี่อีเวนต์ไปอีก 100 มา แล้วก็นี่ก็เก็บอีเวนต์มา 50 login bonus อีก 50 มา login bonus อีก 50 เอาตอนนี้มี 300 ทองทุกคน ผมจะลองเปิดดู 300 ทองก่อน เดี๋ยวเข้าไปกันนะ โอเค เป้าหมายของผมคือแฟรงค์ไลกาดถ้า 300 ทองนี้ได้นะ โอ้โห อุ้ยไม่อยากจะพูด ก่อนอื่นไปสำรวจกันก่อนครับว่า มีสไตล์ไหนบ้าง สำหรับการไฮไลท์ผมไม่เข้าไปเจาะนะไม่เข้าไปดูนะเราจะเจาะที่3 epic เท่านั้น3 epic ตำนาน อิตาเลียนลีกครับ มาตัวแรก อัมโบชินี มัสซิโมอัมโบชินีตัวนี้มาในปี 2002-2003 ครับเอซีมิลานใครที่ทำ full team เอซีมิลานอยู่ก็ น่าเก็บครับแต่บอกก่อนเลยว่าแพ็คนี้น่าเปิดมากๆตัวนี้ตันอยู่ที่100ครับมาใน playstyle The Destroyer ทุกคนดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คนหนึ่งละเล่น CMF ได้ DMF ได้และเล่น Center Back ก็ยังได้นะค่าพลังไม่ตกครับตันอยู่ที่100นะ Destroyer เล่นตัน100ได้โอ้ยไม่ใช่เล่นตัน100ได้เล่น ได้3ตำแหน่งนะ AMF ก็ยังเล่นได้นะแต่ค่าพลังตกครับอัมโบชินี่ สูง182นะทุกคน182ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะไม่สูงใหญ่เกินไปแล้วก็อยู่ในรูปร่างสันทัดครับ ไปดูค่าพลังการใช้เท้าครับ การใช้เท้า ข้างไม่ถนัดอัมโบชินี่ถนัดเท้าขวาครับการใช้เท้าซ้ายก็แทบไม่เคยใช้เลยครับถ้าใช้แล้วก็คุณภาพต่ำนะ คุณภาพต่ำครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับค่าของฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับไปดู booster ครับ booster ชื่อใหม่ละ ชื่ออะไรเนี่ย แอเรียล ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยครับ booster ที่ finishing heading jumping แล้วก็ physical contact โอ้สวยนะผมว่า booster ระดับกลางๆนะทุกคน booster ระดับกลางๆก็คือ กองหน้าก็ได้กองกลางก็ได้กองหลังก็ได้นะ3อย่าง4อย่าง บวกไป2แต้มนะ โอเคไปดู skill กันหน่อยครับ skill มีทั้งหมดน่าจะ10 skill แล้วครับ heading ลูกโหม่งครับ long range shooting skill ยิงไกลครับ white pass skill cross บอลไกล low lofted pass การจ่ายบอลระดับต่ำครับในระยะไกลนะ man marking skill ตัวประกบ interception skill แย่งบอล blocker ครับ skill ดักบอล sliding tackle โอ้โห มี skill เกมรับเยอะนะทุกคน 3-4 skill เกมรับครับ แล้ว fighting spirit มีกัปตันแล้วก็ fighting spirit ด้วย โอเค ตัวนี้ fighting spirit นี่ไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่เพราะว่า เห็นว่า stamina เขา99 100อ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ ตัวนี้มี skill เกมรับเยอะอยู่แล้วเนาะ ใส่ skill จ่ายบอลครับใส่ one touch pass ครับทุกคน one touch pass low loft pass มีแล้ว white touch pass มีแล้วนะ ใส่ one touch pass แล้วก็ skill ยิงนะทุกคน ใส่ skill ยิงประเภทครองบอลก็ได้ sole control Marseille Turn double touch แล้วก็ one touch pass ประมาณนี้ที่แนะนำอ่ะ ไปตัวที่ 2 ครับโรเบโต บาโจ ตัวนี้ตันอยู่ที่ 102 เป็นนักเตะรูปร่างเล็ก เล็กสำหรับฝั่งยุโรปนะ 174 อายุ 26 ปี ถนัดเท้าขวา มาในปี 9293 ครับ ฉายาเปียทองคำทุกคน เล่นให้กับยูเวนตุส ยูเวนตุสปี 9293 Playstyle Creative Playmaker ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับ ตัวรุกทั้งหมดอยู่ในแดนกลาง CF ได้ SS ได้ AMF ได้ CMF ก็ยังเล่นได้แต่ค่าพลังตกนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือการครองบอลเลี้ยงบอลครับทุกคน การครองบอลเลี้ยงบอลแล้วก็จบสกอร์ดูนี่เวล1ครองบอล 80 กว่าเกือบ 90 แล้วอ่ะ ball control ดู ball control นี่ถ้าอัพไปเวลตันก็อยู่ที่100 101นะ แล้วแต่ใครจะอัพครับ ไปดูจบสกอร์ดู อ๋อจบสกอร์อยู่ที่ 79 เดี๋ยวน่าจะบวกไปอีกเยอะอยู่ เกือบเกือบ 90นั่นแหละ แต่ 90 แน่นอน ผมว่านะ การใช้เท้าซ้ายครับ บาโจถนัดเท้าขวาใช่ไหมเท้าขวาเนาะโอเค ถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งครับ แต่ถ้าใช้แล้วก็คุณภาพ 3 เต็ม 4 นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ ไปดู booster กันหน่อย booster ที่ booster ชื่อใหม่แล้วทุกคน อะไรเนี่ย แฟนตาซิต้าโอ้โหชื่อเป็นน่าจะเป็นชื่อ ภาษาอิตาลีมั้ยหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะ บวก2ที่ ball control ครับ มีหน้าล่ะ ทะลุไปที่ 101เนี่ย dribbling ครับ การเลี้ยงบอลแล้วก็ finishing จบสกอร์และ balance ทุกคน โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ ใช้ได้ skill มี double touch และ Marseille Turn ด้วยนะทุกคน โอ้โห ผมว่าครองบอลนี่คือน้องๆเมสซี่อ่ะ <laughs> การครองบอลเลี้ยงบอลดีไม่ดีนะครองบอลเลี้ยงบอลติดเท้ายิ่งกว่าเมสซี่ <laughs> ตัวนี้นะ ดูมี double touch มี Marseille Turn เดี๋ยวไม่ต้องไปใส่เพิ่มแล้ว skill ครองบอลใส่ sole control เข้าไป ถ้ามีนะ <laughs> เอามีแล้ว sole control เดี๋ยวนะ ไล่ skill กันใหม่ double touch ครับ Marseille Turn ครับ Sombrero ครับ cut behind turn sole control ครับ โอ้โห6 skill 1 2 3 4 5 skill เลี้ยงบอลครับ long range curler skill ปั่นโค้ง แล้ว acrobatic finishing ยิงลูกท่ายาก one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ outside curler จ่ายบอลแบบไซก้อยและกัปตันซี่ใส่ fighting spirit ครับ อันดับ 2 ใส่ long range shooting dribbling shot knuckle shot ประมาณนี้ นอกนั้นก็แล้วแต่จะชอบครับ skill ครองบอลก็มีเยอะอยู่แล้วนะ skill เลี้ยงบอลครับ นะ one touch pass ก็มีแล้ว เออ ก็ ใส่ skill ยิงละตระกูลยิง แล้วก็ Fighting Spirit นะครับ โอเค ไปดูตัวที่ผมอยากได้ครับ ตัวนี้อยากได้ที่สุดและเฝ้ารอมานาน แฟรงค์ไลการ์ด สไตล์ anchorman ตัวใหญ่สูง 190 อายุ 27 ครับ ยังหนุ่มยังแน่นเลยครับ มาในปี AC มิลาน 88 89 1988 1989 ครับ AC มิลานร่างนี้อายุ 27 ปี ถนัดเท้าขวา สูง 190 และเป็น Anchorman โอ้โห ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับ CMF DMF แล้วก็ CB Center Back เล่นได้นะ ถ้าพลังไม่ตก ตัวนี้ตันอยู่ที่ 102 ครับ ไปดูการใช้เท้าและฟอร์มการเล่น ดูการใช้เท้า very high นะทุกคน แฟรงค์ไลกาถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ 4 เต็ม 4 ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ฟิตเปี้ย 3 เต็ม 4 ครับ ไปดู booster กันหน่อย ถูกใจไหม booster Hard Worker หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย Hard Worker เหรอ <laughs> ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะทุกคน บวก 2 ที่ความดุดัน speed ต้น ความเก่ง และ stamina ครับทุกคน ยังไงยังไงอยู่ นิดนึง ติดอยู่นิดนึง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับ booster ของแฟรงค์ไลการ์ดนะ ผมอยากให้บวก 2 ที่แย่งบอลมากกว่า กับการเข้าปะทะความเก่งนี่โอเคละ แต่ stamina ก็โอเคแล้วนะ น่าจะให้ booster ที่แย่งบอลหรือไม่ก็ไปที่เกมรับมากกว่านะครับ โอเคประมาณนี้ ไปดู skill กัน แฟรงค์ไลการ์ดมี 10 skill เต็ม max ครับ Cut behind turn skill เลี้ยงบอล Rising Shot skill ยิงเหิน Long Range Shooting skill ยิงไกล One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว White Pass skill cross บอลไกลครับ Man Marking skill ตัวประกบ Interception skill แย่งบอล Blocker skill ดักบอล Captaincy และ Fighting Spirit ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มใส่ Two Passing ครับ แล้วก็ใส่สไลด์บอล ใส่ Marseille Turn แล้วก็ double touch เข้าไป นอกนั้นก็จะเป็น Dipping Shot Knuckle Shot อะไรประมาณนี้ไว้ยิงแถว2ครับ หรือว่าอย่างอื่นก็แล้วแต่จะชอบนะ โอเค ตัวที่ผมอยากได้แฟรงค์ไลกัด ทุกคนถ้ามีเสียงอะไรเล็ดลอดออกไปต้องขออภัยนะครับ ก็อยู่หลังบ้านทุกคน ตอนนี้พักเที่ยงครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะ โอเค ไปครับ จัดไป ชอบแฟรงค์ไลกัดอยากได้ตัวเดียวคือแฟรงค์ไลกัดถ้ามาคือจบเลย ตอนนี้งบอยู่ที่ 300 ทองก่อนยังไม่เติมนะ ลองดูก่อน เท่านี้อาจจะได้ทองฟรี100ทองแตกก็ได้ ใครจะไปรู้ มา จัดไปครับ ขอแฟรงค์ไลกัดตัวเดียวที่ต้องการ ถ้าได้แล้วจัดเลย ถ้าได้แล้วหยุดเลย ไม่ใช่จัดเลย โอเคขอลองก่อน2ตัวเดียวนะขอลองก่อน ลองดูก่อน ตัวอื่นไม่เอาก็ได้ครับขอแฟงไลกาดตัวเดียว มา100ทองแล้วแตกเลย100ทองฟรีแตกแล้วหยุดเลยครับ1 2 3 1 2 3ไปครับ มาพลุสี ฟึบ อู้ โอ้โหสีขาวอ่ะ แม่ เส้นเลเซอร์โอ้โหไม่มีกดข้ามครับ ฟึบ ไม่มีละ100ทองเอาไว้ขิงเนี่ยไม่ได้ละ ดอกแรกไม่มาครับ จะมา ดอกรองสุดท้ายหรือไม่ก็ ดอกสุดท้ายแหละทุกคน300ทองต้องมา1ตัว <laughs> พูดไปนั่นพูดไปนั่น เอาไหมครับ ขอแฟงไลกาด สลับนิดนึงนะ แบบนี้ได้ไหม ก็ยังไม่ได้เนาะเอาใหม่เอาใหม่ position โอ้โหอยู่ข้างล่างเลยทุกคน ไม่ไหวมั้งอยู่ข้างล่างเนี่ย โอ้โห ไหวปะอยู่ข้างล่าง โอ้ โห ตรงนี้เลยเหรอ อย่างนี้แล้วกัน โอ้โหอยู่ข้างล่างนี้มันยังไงยังไงอยู่นะ อ่ะเอาแบบเนี้ย 1 2 1โอเค จัดไป ออกมาแล้วเปิดเลยครับไป แฟงเลยกาแตกแล้วหยุดเลยโอ้ทุกคนมันขาว ขาวขาวอ่ะ โอ้ย ได้ไหมเนาะทองฟรี กว่าจะได้มานะ มาคราวนี้ เอาใหม่กลับขึ้นมาข้างบนครับกลับขึ้นมาข้างบน มา โอเค 1 2 3 1 2 3แค่นี้แหละทุกคน มา ไป แล้ว โอ้โห ขาวจั๊ว ขาวจั๊ว เลเซอร์ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยใครวันนี้อ่ะ โอเคทุกคน เติมทองนิดนึง สักครู่ครับสักครู่ เสกทองเข้าไอดีแป๊บนึง โอเคครับทุกคนจัดเท่านี้ก่อน บวกไปอีก600ทองรวมกับที่เปิดเมื่อกี้ก็จะเป็นรวมแล้ว900ทองนะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ค่อยว่ากันใหม่เนี่ยไม่อยากพูดคำว่าไม่ได้เลยนะ มา เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เอา600ทองเท่านี้ก่อนนะครับ มา ต่ออีก600ทองครับทุกคน โอเค มา เอาสูตรไหนดี <laughs> มาครับจัดเลย 1 2 3 1 2 3มา แล้ว ขอแฟงไลกาดครับ1 2 3ไป แตก โอ้โหเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่พลุเล็กทุกคน เฮ้ย มาอีก500ครับ หมดกันไปกี่ทองครับทุกคนได้ตัวที่ต้องการไหม มาครั้งนี้แตกนอกบ้าง แตกนอกนะ1 2ไป ฟุบโอ้โห ข้ามไหม รอลุ้นเลเซอร์ แล้ว ฟุบ เลเซอร์ เอาไงดี มา ข้างในบ้าง เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอางี้แล้วกัน 1 2 3 4 1 2 1 2โอเค มาครับขอแฟงไล่กาด ไป โอ้ย เงียบจังว่า เฮ้ย300ทองสุดท้ายทุกคน คุณคิดว่าผมจะได้แฟงไล่กาดไหม โอ้ย300ทองสุดท้ายครับมา เดี๋ยวนะ ขอแบบนี้ตัวสุดท้ายของแพ็คแล้วกัน ตัวสุดท้ายของแพ็คครับ มา 1 และ 2 และ 3 1 2 3 ไป สปอตไลท์สี มา โอ้โห โอ้ย เงียบ โอ้ย200 ทองสุดท้าย คุณคิดว่าผมจะได้แฟรงค์ไรกาดไหม โอ้ย มา 1 2 3 1 2 3 ไป ขอแฟงเลยกัด มา สปอตไลท์สี โอ้โห โอ้ย ดอกสุดท้ายทุกคน ถ้าไม่ได้ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ <laughs> โอ้ย เอาใหม่ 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 เอางี้แล้วกัน 1 2 3 1 2 ไป สุดท้าย ท้ายสุด สปอตไลท์สี อู้ จบ คงต้องลงทุนอีกแล้วสินะ โอ้ย โอเคครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า ค่อยมาแก้มือใหม่ เจอกัน EP ต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจบคลิปครับ FORFUN Channel คลิปนี้ทำไม่ได้ คลิปหน้าผมต้องทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย เจอกัน เจอกัน